ฮัลโหลฮัลโหลทุกคน โอ้โห นานแค่ไหนแล้วเนี่ยที่ไม่ได้ reaction Dom Studio Bloopers นะ ที่ไม่ค่อยได้ reaction เพราะว่าคือคลิปมันสั้นมากๆใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดว่าต้องมาคอย reaction ทุกคลิปที่เขาลงเนี่ยวิดีโอก็สั้นก็จิ๊ดเดียวใช่ไหมล่ะป๋าก็เลยคิดว่าเอออดใจรอแล้ว react ทีเดียวดีกว่า ซึ่งที่ป๋ายังไม่ได้ดูเลยเนี่ยคือเบื้องหลังตอนที่ 22 ไปจนถึงตอนล่าสุดเลยนะครับ ก็คือตอนที่ 28 อ่ะดูกันว่าเบื้องหลังจะมีอะไรบ้างนะ คืออะไรคุยกันแล้วก็เต้นแล้วก็หัวเราะ โคตรไว คืออะไร <laughs> เกินไป พี่ใหญ่ กับพี่รองเล่นหมากฮอสกัน ไคจูก็มา บอกโอ้ใกล้ถึงเวลาถ่ายทำแล้วนะ
Meanwhile.
ถ่ายทำกัน โอเคถึงเวลาพักแล้ว ตัวประกอบทั้งหลาย รีบไปพัก <laughs> ไอ้ที่โดนแทงเป็นแค่ป้าย เอาเติมน้ำมัน ไม่ใช่แล้ว <laughs> ผู้กำกับบอกไม่ใช่ แกต้องช่วยไม่ได้สิ มันช่วยไม่ได้ <laughs> แล้วโยนกงกระเด็นเลย ทำดีมาก คืออะไรอ่ะ <laughs> เสียงไม่ใช่แอป <laughs> อ๋อนี่คือถ้าเกิดสมมติว่าผู้กำกับมามีบทบาทในเนื้อเรื่องจริงๆนี่น่าจะเป็นอาวุธเขาเลยนะเนี่ยไอ้ปืนแกตลิงเนี่ย เจ๊ม่วง อันนี้คืออุปกรณ์เอาไว้
You ready to wake up the sleeping beauty, big guy?
คามุ ย <laughs> ไปจักรวาลอื่นได้ไงเมื่อกี้จักรวาลเวอร์แลนซ์ไม่ใช่เหรอ แกขโมยไปจักรวาลเวอร์แลนซ์นะ
You ready to wake up the sleeping beauty, big guy?
ขอดูอีกที เนี่ยตอนที่กำลังจะปลุกไททันน่ะที่แก Dom Studio มาโผล่ แล้วไททันตื่นพอดีสองคนนั้นหน้าเหวอเลย ตอนสุดท้ายตอนที่28โอเคเก่งมากเผ่าปากกาแมน จักรวาลนี้ใครคือลูกเมียน้อยทุกคน ช่วยบอกป๋าทีว่าใครคือลูกเมียน้อย ตอนสุดท้ายมี <laughs> เอาล่ะทุกคนก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet Multiverse Blooper คงจะอีกนานเลยนะกว่าจะได้ Reaction Blooper อีกทีหนึ่งเนี่ยทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ